สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาทำ YouTube Project ฟื้นฟูตู้เชื่อม inverter นะครับ มาในสภาพ นี้นะครับ นี่คือตัว body นะครับ นี่ชุดไดโอด ก็จะประมาณนี้ ก็ชุด ภาคจ่ายไฟ ก็ถอดออกหมดนะครับ มาดูกันว่า ตัวนี้จะหมด คอร์สไปเท่าไหร่นะครับ300ต่อ1ก็ไม่มีนะครับ สวิตชิ่งก็เสียนะครับ ถึงกินหมดนะครับ ชุดได แผงตั้งก็ พัดลมก็ไม่มีนะครับ ปลั๊กก็ไม่มี เดี๋ยวยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับโปรเจกต์กู้ชีพ เครื่องเชื่อม inverter